ตบสาวไทยลิ่วตัดเชือกซีเกม รัศมีแขบุกให้กำลังใจติดขอบสนาม ทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยดีกรีแชมป์ซีเกม 15 สมัยและแชมป์เก่าทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแบบไม่เสียเซตด้วยการเอาชนะมาเลเซีย 3-0 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลประเภททีมหญิงรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 แคนโบเดีย 2023 ที่โอลิมปิกคอมเพล็กซ์อินดอร์เมนฮอลล์ภายในเนชั่นแนลโอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกมวันนี้รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นดารานักแสดงและนักกีฬาวอลเลย์บอลสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สใช้เวลาว่างที่มีเพียงวันเดียวในช่วงนี้เดินทางมาให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแบบติดขอบสนาม เกมนี้โค้ชด่วนนายดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจัดผู้เล่นชุดหลักลง 6 คนแรกเป็นส่วนใหญ่ประกอบด้วยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบีมพิมพิชยากกรำโมเมธนัชชาสุขสดเหมียววัชริยานวลแจ่มไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์และโสโสรยาพรหมล่าเป็นตัวเซตโดยมีแป้นปิยนุชแป้นน้อยกับเอสุภัตราไพโรจน์สลับกันเป็นตัวรับอิสระ เริ่มเซตแรกทีมตบสาวไทยไม่พูดพร่ำทำเพลงไล่ทำแต้มใส่มาเลเซียทันทีโดยอาจจะยังมีบางจังหวะที่ผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็สามารถปิดเซตไปได้แบบสบายๆ 25-12 ขึ้นนำ 1-0 ภายในเวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้นจากนั้นในเซตต่อมาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังเล่นได้อย่างแน่นอนเอาชนะไปได้อีก 25-14 ในเซตที่ 3 ไทยส่งบรรดาดาวรุ่งลงมาเล่นบ้างไก่วิมลรัตน์แคทดารินปิ่นสุวรรณและเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศแต่ก็ยังคงทำผลงานได้ดีอยู่เอาชนะไปได้อีก 25-15 จบเกมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้ 3-0 เซต 25-12 25-14 และ 25-15 ทำให้ไทยเก็บชัยชนะ 3 นัดรวดเข้ารอบเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม A รอพบรองแชมป์กลุ่ม B ระหว่างฟิลิปปินส์หรือสิงคโปร์ในรอบรองชนะเลิศที่จะทำการแข่งขันในวันที่ 13 พฤษภาคมเวลา 17 นาฬิกา ที่โอลิมปิกคอมเพล็กซ์อินดอร์เมนฮอลล์ภายในเนชั่นแนลโอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญ